เลยอะที่น้องแมวขึ้นนะโอ้ยเนาะหน่อยเดียวยิ่ง ไม่ได้ไอ้นั้นกันด้วยเนาะเพิ่งจะไปมุงหลังคาให้เมื่อเช้านี้บ้านนี้น่ะ เคียงหาว่าสั่นกว่าจะพอกว่าจะเจอก็ลงไปแล้วอ่ะน้องแมวนะ แต่พี่นางก็ไปหลังบ้านให้อยู่เด้อน้องแมว แต่ FC น้องแมวเยอะเนาะ น้อง FC เยอะ ดูไม่ทั่วไม่ถึงแล้วน้องแมวนะเวลาไปทีเข้าไปทีนี่พี่เจ้านางวินเลย วินก่อนตั้งสติก่อน ก่อนจะพิมพ์ได้ FC เยอะ FC เยอะ วินเลย จนไม่มีน้องแมวรู้ไหมไม่มีเวลาดูแมวเลยอะทั้งที่แบบอยากดูแมวอะ ต้องก้มจะพิมพ์อย่างเดียวอะ <laughs> กลัวไม่ทันเพื่อน เลยไม่ได้ดูแมวเลยที่หลังน่าจะดูแมวจะส่งตัวสติกเกอร์ด้วยน้องแมวเด้อ เพราะว่าจะดูแมวทีไรไม่ได้ดูเลยเข้าไปเนี่ยเออ ตั้งท่า ดูแป้นอย่างเดียวตั้งท่าดูพิมพ์อย่างเดียวกลัวไม่ทัน ดูปะเอา อีหยังนอมัน อีหยังนอ อะไรเนี่ย ไปอยู่ทางนี้ช่วยหน่อย น้องแมว น้องแมวช่วยพี่นางหน่อย แทบบ่เห็นหน้าจอย นางเอกน้อยสิ้นหวังละเนาะ ผู้เคยนั่งท่า มาเจอส่งยิ้มรอ สวยแน่สวยแน่ มา จากไหนของเจ้า มาจากไหนของเจ้าเจ้า เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยนะ เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยนะ วันนี้ไม่ได้ร้องแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ร้องแล้ว ไม่ได้ร้องแล้ว <chuckles> น้องแมว พี่นาง <laughs> พี่นางกลัวแล้ว พี่นางกลัวแล้วน้องแมว <chuckles> จุ รุจิลาสร้อยสุมาลีสวัสดีค่ะร้องเพลงให้ฟังแด วันหมดเพลงร้องแล้วค่ะวันนี้น่ะ เดี๋ยวก่อนให้น้องไปซ้อมมาก่อนเด้อ หมดเวลาแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่นางก็ลงแล้วเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณน้องแมวเด้อที่มาอยู่กับพี่นางจน ตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านด้วยขอบคุณ ทุกกำลังใจเด้อ ได้มื้อเที่ยงแล้วเนาะ พี่นางก็จะขอขอบคุณทุกท่านนะคะขออวยพรให้คุณพระศรีรัตนตรัยเนาะคุ้มครอง FC ของเจ้านางเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปไหนก็ ไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอมีให้มีเงินทองจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือนะคะไม่เจ็บไม่จนค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณน้องแมวขอบคุณ คุณรุจิลา ขอบคุณน้องวิไลขอบคุณน้องทิพย์ค่ะน้องทิพย์เป็นเยี่ยมเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่อยู่ทางเทิง อยู่ข้างบนเนาะที่มาให้กำลังใจวันนี้จ้ะ ที่มาเติมเต็มเนาะที่เติมเต็มกำลังใจกับพี่นางตั้ง2 ชั่วโมงเลยน้องแมว วันนี้นะพี่นางนั่งไปเนาะได้สาระมั่งไม่ได้สาระมั่งเนาะผิดตกขออภัยตรงไหนก็ ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะคะเจ้านางล่วงเกินอะไรใครไปตรงไหนก็ ขอโทษขออภัยในไว้ณคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน